ยังมีเรื่องงามไส้อีกเยอะยังมีเรื่องงามไส้อีกเยอะปัญหาสำคัญคือประชาชนไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลที่เป็นสาระสำคัญในการใช้จ่ายงบประมาณของกองทัพได้เลยสะท้อนว่ากองทัพในปัจจุบันขาดสำนึกว่าเงินที่ใช้จ่ายอยู่ทุกวันนี้เป็นเงินภาษีของพี่น้องประชาชนเอาคำว่าความมั่นคงมาอ้างเพื่อใช้เป็นเกราะกำบังในการตรวจสอบปัญหาต่อมาก็คือกองทัพและกระทรวงกลาโหมไม่เคยให้ความร่วมมือกับผู้ตรวจการแผ่นดินและคณะกรรมาธิการการทหารที่ผมเป็นประธานอยู่ประธานที่ชื่อวิโรจน์จะจัดการกับรัฐมนตรีที่ชื่อสุทินยังไงหลายครั้งครับที่กรรมาธิการขอข้อมูลไปก็ไม่ให้ดื้อตาใสเราไม่ยอมแบบนั้นครับหากหน่วยงานไม่ให้ข้อมูลไม่ให้ความร่วมมือก็จะทวงถามไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้สั่งการให้หน่วยงานดังกล่าวเนี่ยส่งข้อมูลมีการขีดเส้นตายหากถึงเวลาเส้นตายครับข้อมูลยังมาไม่ถึงมือของคณะกรรมาธิการก็จะมีหนังสือฉบับที่สามที่ลงนามโดยนายวิโรจน์ลักขณาอดิศรประธานคณะกรรมาธิการการทหารโดยตรงถึงนายสุทินคลังแสงขอให้ท่านเร่งสั่งการให้ส่งข้อมูลมาโดยพลันและมีเส้นตายสุดท้ายจริงๆถ้ายังไม่ส่งมาก็หมายความว่าไม่ใช่แค่หน่วยงานในสังกัดที่ไม่ได้ให้ความร่วมมือกับคณะกรรมาธิการการทหารแต่รัฐมนตรีที่ชื่อสุทินคลังแสงก็มีเจตนาไม่ให้ความร่วมมือไม่ต้องห่วงท่านประธานนายสุทินคลังแสงเจอผมอภิปรายไม่ไว้วางใจแน่นอน